สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English for ASEAN ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนอีกครั้งแล้วนะคะกับดิฉันพันชีพันชิตาเมฆทิพย์พาชัยค่ะ
และผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ คุณพันช์ครับต้องบอกเลยนะฮะว่ารายการเรานี้กำลังฮิตมากสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารเรื่อง ASEAN และก็ความรู้ ASEAN นะครับและใครก็ตามที่อยากพัฒนาเรื่องราวของภาษาอังกฤษนะฮะก็ติดตามรายการเราเขาบอกว่าภาษาอังกฤษเขาเนี่ยได้พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นนะครับด้วยช่วงของ
ค่ะ
Zoom English ด้วยครับคุณพันช์ครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะแฟนรายการทุกท่านนะคะที่ได้ให้คำติชมนะคะแล้วก็คำแนะนำเข้ามาที่รายการของเรานะคะรวมถึงคำถามต่างๆซึ่งเรานั้นจะทยอยนำมาตอบคำถามสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ครับและพูดถึงเรื่องราวดีๆนะครับและก็ข่าวดีๆนะฮะคุณพันช์ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยเราได้ ทำ English for ASEAN มาหลายตอนแล้วนะครับโอ้เวลาผ่านไปเร็วๆครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ วันนี้ยังไงคะคุณทศต้องการจะสื่อเป็นในว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาถูกต้องไหมคะ
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเวลานะฮะเพราะว่าเรื่องเวลานี่สำคัญมากแล้วก็เวลา
อืม ค่ะ
ASEAN เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยและเดี๋ยวคุณพันช์เนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลาใช่ไหมครับว่าเวลามาตรฐานของโลกเนี่ยมันริเริ่มจากที่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
อ่า
แรกเริ่มเดิมทีนะขออนุญาตเท้าความนะคะกลับไปยังเรื่องของการตั้งมาตรฐานเวลาของโลกค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละประเทศนั้นเขามีการกำหนดเวลาไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นเวลาเราแบบว่าปีใหม่คุณทศ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เอาประเทศนี้เขาดาวกันไปแล้วประเทศไทยเรายังไม่ถึงเวลาหรือว่า
ใช่ครับ ผมจำได้เลยตอนที่ผมอยู่นิวซีแลนด์เนี่ย
น่ะ ค่ะ
ผมเคาน์ดาวน์ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับและผมโทรไปหาโทรกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ที่ประเทศไทยบอก
ค่ะ
Happy New Year คุณพ่อคุณแม่บอกกำลังทานข้าวเย็นอยู่เลยเพิ่ง6
Happy New Year
โมงเย็นเองลูกอ๋อลืมไปอยู่นิวซีแลนด์
<laughs> อื
Happy New Year สำหรับนิวซีแลนด์นะ
มค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่นะยังไม่ถึงเวลานะคะ
ยังไม่ถึงเวลาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการกำหนดเวลาของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะเขาเริ่มมีมากันตั้งแต่ปี 1884 ค่ะ คือมีการกำหนดนะคะให้เส้นที่พาดผ่านขั้วโลกเหนือนะคะ มายังขั้วโลกใต้ โดยที่เส้นนั้นนะคะจะผ่านที่เมืองที่ชื่อว่า
Greenwich.
ค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งจะกำหนดให้เมือง
Greenwich.
นี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ศูนย์และประเทศใดๆนะคะที่อยู่ห่างออกไปทุกๆ 15 องศานะคะของเมือง
Greenwich.
นี้นะคะจะนับเป็น 1 ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งห่างออกไปทางนี้นะครับทางทิศตะวันออกก็จะบวก
ตะวันออกค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปทางทิศตะวันตก อย่างเช่นอเมริกาก็จะลบใช่ไหมครับคุณพันช์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่ง องศา 15 องศานี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 24 เส้นด้วยกันนะคะ
ครับ
เบ็ดเสร็จก็
ครับ
24 ชั่วโมงใน 1 วัน แล้วก็เป็น 360 องศาตามขนาดตามรูปร่างของโลกซึ่งเป็นทรงกลมพอดีเลยค่ะ
อื ม ใช่ครับ ซึ่งประเทศไทยตอนนี้นะครับก็ตั้งอยู่นะครับที่ GMT ซึ่ง GMT นะครับคุณผู้ชมครับย่อมาจาก Greenwich
Greenwich.
Mean Time
Greenwich.
Mean Time คำว่า
Greenwich.
คือเมือง
Greenwich.
ที่คุณพันช์ได้พูดถึงนะครับ ส่วน Mean Time ก็คือเวลามาตรฐานของโลกนั่นเองครับ
Greenwich.
Mean Time เรียกย่อๆได้ว่า GMT นะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับมี GMT บวก 7 นั่นก็คือเวลาของประเทศไทยเรานะครับ เร็วกว่าเมือง
Greenwich.
7 ชั่วโมงนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ และในประเทศในประชาคม ASEAN ฮะก็มีเวลาที่ไม่เหมือนกัน ถึงเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามนะครับ ถึงแม้จะในประเทศ ASEAN นะ กัปตันของเครื่องบินจะบอกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะลงจากเครื่อง
ค่ะ
ตอนนี้เวลาของเมืองนี้ หรือตอนนี้เวลาท้องถิ่นนะครับ เป็นเวลากี่โมงก็ตาม
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องคอยปรับเปลี่ยนนาฬิกานะครับ และก็มีข้อเสนอมานะครับว่า ASEAN เนี่ยควรมีเวลาเดียวกันนะครับคุณพันช์ครับเพื่อการค้าขายและก็เศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
แน่นอนพอเราได้เปิดประตูก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN เราจะมีการค้าขายอย่างเสรี ซึ่งเราควรมีเวลาเดียวกันด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องคอยคำนวณว่าเดี๋ยวคุณจะมาส่งสินค้ากี่ชั่วโมงชิปปิ้งจะมาเมื่อไหร่
อืม
เราควรมีเวลาเดียวกัน และเวลาเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ เขาเรียกว่า ASEAN Common Time ASEAN Common Time หรือเรียกย่อๆนะครับว่า ACT ASEAN Common Time ซึ่งคำว่า ASEAN ก็คือประชาคม ASEAN ของเรานะครับ Common Time ก็คือเวลาเดียวกัน เพราะคำว่า common คือเดียวกันเหมือนกัน time ก็คือเวลานะครับ ซึ่ง ASEAN Common Time นะครับที่เขาเคยเสนอนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช้อย่างเป็นทางการนะครับคุณพันช์แต่ไม่รู้ว่าในปีพุทธศักราช
ค่ะ
2558 นี้จะใช้หรือเปล่านะครับ ASEAN Common Time ตอนนี้อยู่ที่ GMT บวก 8 ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับ GMT บวก8นะคะก็เป็นเวลาณปัจจุบันนะคะซึ่งใช้อยู่ในประเทศมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นั่นเองนะคะ
ครับรวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะครับคุณพันช์ครับ
ค่ะทีนี้ก็ดิฉันถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นมีเวลาเปิดปิดหรือว่าเวลาทำงานที่ไม่ตรงกันคุณทศสมมติดิฉันจะโทรไปดีลงานกับคุณทศอย่างนี้ปรากฏคุณทศเลิกงานแล้วแต่ดิฉันยังไม่เลิกอย่างนี้นะคะอาจจะลำบากนิดนึง
ครับถูกต้อง อืม ใช่ ถูกต้อง อืมใช่ครับ ใช่ครับ เขาก็เลยมีอะไรที่เสนอมาว่า ASEAN Common Time ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อที่อาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ผมจำได้ผมเคยดูข่าวในสมัยก่อนนะฮะที่เมืองไทยจะเปลี่ยนเรื่อง Daylight Savings นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนั้นอีกทีนะฮะแต่ว่าเมืองไทยเคยจะเปลี่ยนเวลาหลายๆคนก็บอกว่าทุกวันเนี่ยเราไม่เคยต้องปรับเปลี่ยนเวลา
อืม
เราไม่เคยมี Daylight Savings เหมือนประเทศอื่นที่มี
ค่ะ
ฤดูร้อนฤดูร้อนขออภัยครับที่ร้อนมากๆและฤดูหืนาวที่หนาวมากๆก็เลยต้องประหยัดแสงอาทิตย์นะครับ
อ ม ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศไทยมันไม่มีฤดูที่เป็นแบบนั้นนะครับคุณพันช์
ค่ะประเทศไทยของเราก็จะมีแต่ฤดูร้อนฤดูร้อนกว่าฤดูร้อนที่สุดนะคะ3 ฤดูครบถ้วน
อ่า <laughs> ใช่ ครับแต่เหตุผลที่เขาอยากเปลี่ยนก็เหมือนที่คุณพันช์พูดจะได้ตามเศรษฐกิจให้ทันนะครับ
ค่ะ
แต่หลายคนก็ออกมาพูดว่าเนี่ยเวลาทำอะไรมันอัตโนมัติเลย
ค่ะ
ตื่นอัตโนมัติกินอัตโนมัตินอนอัตโนมัติ
แล้วอย่างนี้จะให้มาปรับ
มาปรับเปลี่ยนเวลาเพื่ออะไรนะครับ
นะคะอาจจะใช้ชีวิตลำบากขึ้นอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่า ใช่แต่หลายคนที่ทำธุรกิจก็พูดเหมือนคุณพันช์อ้าวถ้าคุณพันช์จะโทรมาดีลงานกับผมแต่ผมเลิกงานแล้วล่ะทำไมเราไม่มีเวลา
ค่ะ
common time ที่เราสามารถคุยกันได้อย่างเสรีเหมือนกับสินค้านะครับสามารถออกนอกประเทศใน
ค่ะ
ASEAN ได้อย่างเสรีเหมือนกันนะ
สรุปว่าเขาสรุปกันหรือยังคะว่าจะใช้หรือไม่ใช้
ยังครับยังไม่สรุปนะครับแต่ว่าเป็นข้อเสนอสำหรับตอนที่ประชาคม
ค่ะ
ASEAN เปิดอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2558 ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเรานั้นได้มีโอกาสปรับใช้กันจริงๆนะคะสำหรับเวลากลาง ASEAN นั่นคือ GMT บวก8เราก็คงจะต้องที่จะตื่นให้เร็วขึ้น
อืม
จากท่านใดที่เคยตื่นตี 5ก็ตื่นตี 4นะคะแต่ว่าเราก็คงได้นอนเร็วขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งเรามาพูดถึงเวลาของ ASEAN ดีกว่านะครับ อย่างยกตัวอย่างประเทศพม่านะครับ ประเทศพม่าที่เป็นเพื่อนบ้านของเราในทิศตะวันตกนะครับ มี GMT บวก
อ
6.5 แปลว่าเวลาของพม่านะครับจะช้ากว่าเรานะครับ
ื ม
ช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ
ถ้าเราบินไปประเทศพม่าเราก็ต้องถอยนาฬิกาย้อนหลังครึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่า 6.5 ก็คือมีเวลาที่ต่างจากกรีนิช 6.5 ชั่วโมงก็คือ 6 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ และผมสนใจมากเลยนะคุณพันช์ประเทศไทยมี GMT บวก 7 ก็คือเป็นประเทศที่เร็วกว่า Greenwich 7 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันมีประเทศอินโดนีเซียด้วยซึ่งประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาบอกเลยนะ ระยะทางกว้างนะครับความกว้างของอินโดนีเซียนะครับ
อืม
ถึง 5,300 กิโลเมตร
อย่าบอกนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียเขามีเวลา GMT ไม่เท่ากัน
ถูกต้องครับคุณพันช์ประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีเวลานะครับถึง 3 โซนเลยครับคุณพันช์ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
มีเวลา GMT ที่ไม่เหมือนกัน 3 โซนนะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวหรือมีญาติอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนอนไม่พร้อมกันนะคะ
ครับถูกต้องก็ดูสิครับระยะทางความยาวของประเทศอินโดนีเซียนะครับจากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออก
ค่ะ
หรือจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับมันห่างกัน
ค่ะ
5,300 กิโลเมตรครับคุณพันช์ครับก็คิดดูสิฮะเวลาก็ไม่ตรงกันแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในทิศตะวันออกนะครับจะมีเวลา GMT บวก 9 นะครับคุณพันช์ครับแต่ทิศตะวันตกนะครับจะมีเวลา
ค่ะ
GMT บวก 7 เท่ากับเวลาของประเทศไทยเลยครับ
อืม
และตรงกลางก็คงเป็น GMT บวก 8 นะฮะก็เป็น three time zone นะครับนั่นก็คือเวลา 3 โซนที่ไม่เหมือนกันครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของความแตกต่างของเวลานะคะ คุณผู้ชมหลายท่านก็อยากจะทราบนะว่าเพื่อนบ้านของเรานะคะ มีเวลาแตกต่างจากเราไปกี่ชั่วโมงหรืออย่างไรบ้างนะคะ
อืม
เดี๋ยวพันขออนุญาตจัดกลุ่มเวลานะคะ ที่อยู่ใน time zone เดียวกัน
ครับ
นะคะ อย่างเช่นประเทศไทยค่ะ เรามี GMT บวก7นะคะ ซึ่งเวลาในบ้านเราเนี่ยก็จะเท่ากับเวลาที่ลาว
อืม
กัมพูชา และเวียดนามนะคะ เวลาเราบินไปบ้านเขาก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ
ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนาฬิกานะครับ
นอน ใช่นอนเวลาเดิมตื่นเวลาเดิมนะคะหรือถ้าเกิดว่าเรานั้นจะบินไปมาเลเซีย
ครับ
สิงคโปร์ หรือว่าฟิลิปปินส์นะคะ เวลาของเขานั้นก็จะเร็วกว่าเรา1ชั่วโมงค่ะ
อืมครับผมและถ้าเกิดบินไปอินโดนีเซียแล้วแต่ด้วยนะว่าเราไปทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับถ้าไปในทิศตะวันตกนะครับก็สบายหน่อยเวลา GMT เท่ากันบวก7แต่ถ้าไปทิศตะวันออกสุดเลยก็จะบวก9นะครับเร็วกว่าเรา2ชั่วโมงครับคุณพานครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ และที่คุณทศได้พูดไปแล้วนะคะ นั่นคือเวลาในพม่านะคะ เขาช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงค่ะ
ถูกต้องครับเป็น GMT บวก 6.5 นั่นเองครับก็คือช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงนะครับคุณพานครับ
ค่ะ
นี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวลานะและตอนนี้ที่ประชาคม ASEAN กำลังเสนอนะครับก็คือมี GMT บวก 8 นั่นเองเอาเวลาสิงคโปร์อินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับอินโดนีเซียในบางโซนเท่านั้นนะครับเป็นเวลามาตรฐานแปลว่าประเทศไทยของเรานะครับถ้าก้าวเข้าสู่ประชาคม
ค่ะ
ASEAN และก็ตามกฎนี้นะฮะตามกฎเรื่องเวลาก็ต้องปรับนาฬิกาเราให้เร็วขึ้น1ชั่วโมงเหมือนกันครับ
ค่ะ
เด็กๆก็คงงอแงต้องนอนเร็ว1ชั่วโมงต้องตื่นเช้าเร็วไปโรงเรียน1ชั่วโมงใช่ไหมครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ ดิฉันก็เชื่อว่าอีกไม่นานถ้าเกิดว่าใช้จริงๆนะคะ ก็คงจะปรับตัวกันได้ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะว่าเวลาก็ไม่ได้ต่างมากนะคะ
ถูกต้องครับและก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะเขามีเรื่องราวของ Daylight Savings ที่จะเสนอนะครับคุณพันช์
ค่ะ
เราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Daylight Savings ดีกว่านะครับซึ่งคำนี้นะครับถ้าพูดช้าๆชัดๆนะครับคุณผู้ชมก็คือ Daylight saving time Daylight saving time ซึ่งคำว่า daylight นะครับก็คือพระอาทิตย์หรือแดดจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ saving ก็คือประหยัด time ก็คือเวลานั่นเองครับคุณพันช์ครับ
ค่ะซึ่ง Daylight Saving นี้นะคะก็เป็นการปรับเปลี่ยนเวลานะคะเพื่อที่จะปรับให้เหมาะสมในประเทศที่มีฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวที่มีความยาวของแสงอาทิตย์ส่องลงมาสั้นยาวไม่เท่ากันค่ะ
อืม ใช่ครับเพื่อที่จะให้เพิ่มแสงแดดนะครับในแต่ละฤดูของปีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนบอกว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับที่นิยมไม่ถูกแดดเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเราต้องการเพิ่มแสงแดด
อืม
ต้องบอกเลยนะว่าในประเทศที่มีอากาศหนาวจัดอย่างประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย
ค่ะ
สมควรที่จะมี daylight saving เพราะว่าเวลาเราได้แดดเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกอุ่นนะครับและแดดเนี่ยมันมีสารดีๆหลายๆอย่างที่ทำให้ คนเนี่ยมีความสุขด้วยนะครับ
อืมแล้วก็มีวิตามินดี
มีวิตามินดีซึ่งการโดนแสงแดดในเมืองที่หนาวจัดเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับแต่อย่างเมืองไทยที่ร้อนจัดเนี่ยหลายๆคนก็อยากหลีกเลี่ยงแสงแดด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และมันก็ไม่ต้องมี daylight saving นะครับแต่เหตุผลที่สมัยก่อนเคยมีนโยบายว่าจะมี
ค่ะ
daylight saving ก็เพื่อที่จะให้เวลาทำธุรกิจนะครับตรงกับประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศในตะวันตกนั่นเองครับคุณพันช์ครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามี
อืม
Daylight Saving จริงๆนะคะดิฉันคิดว่าก็คงจะช่วยประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยเพราะว่าเราก็จะมีเวลาในการใช้แสงแดดมากขึ้นนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับคุณพันช์ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเราที่เกี่ยวกับเวลานะครับ เป็นไงบ้างครับคุณพันช์มีอะไรจะเสริมอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
GMT นะฮะหรือแซง
หลายท่านค่ะที่พอพูดถึงเรื่องของเวลาโดยเฉพาะท่านใดที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างคุณทศนะคะหรือว่าบุคคลที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเวลาบางคนเคยได้ยินคำว่า
ครับ อืม
Jet lag ไหมคะ
อืม
นี่คำ นี้เกิดเป็นอาการแบบไหนคะคำนี้
jet lag ก็เวลาเราลงจากเครื่องบินนะครับเรารู้สึกมึนรู้สึกปวดหัวแล้วคือสมมติผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ที่นิวซีแลนด์มันเที่ยงคืนตีสองแล้วแต่เมืองไทยมันเพิ่ง6
ค่ะ
โมงเย็นหรือ2 ทุ่มนะ
คือเราอยากนอนแล้ว
หนักอยากนอนไม่อยากกินข้าวหลายคนบอกเฮ้ยกลับมาแล้วเหรอกลับมาประเทศไทยมากินข้าวกันหน่อย
<laughs> เฮ้ยกินข้าวกัน
บอกโอ้ย jet lag ตอนนี้ยังปรับตัวไม่ได้ยังเวลานิวซีแลนด์อยู่ขอนอนก่อนเถอะเพื่อน
ค่ะ
บนเครื่องบินก็เมื่อยแล้วอยากนอนบนเตียงสบายๆนี่คืออาการ
ค่ะ
jet lag นั่นเองครับ
ค่ะและคำว่า Jet lag คุณพจน์มีคำอธิบายไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Jet lag
ก็คำว่า jet นะครับก็มาจากเครื่องบินที่ใช้ เครื่องเจ็ตนั่นเองครับเครื่องไอพ่น
ค่ะเครื่องไอพ่น ค่ะ
ที่เขาเปรียบเสมือนเจ็ตนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
jet engine อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วน lag นะครับก็มาจากคำว่า lagging ที่แปลว่าเพลีย
อ
ค้างหรือเหืนื่อยนั่นเองครับ
ม ค่ะ
อืม
ก็หมายถึงว่าอาการเหนื่อยจากการเดินทางโดยเครื่องบินหรือว่าเป็นความเหนื่อยจากการใช้ชีวิตใน
ใช่
time zone ที่ไม่คุ้นเคยนั่นเองนะคะ
ซึ่งคำว่า jet lag นะครับท่านผู้ชมครับที่จริงแล้วเป็นสแลงแต่โดยการที่หลายๆคนใช้บ่อยและในโลกสมัยนี้นะทุกคนเดินทางกันบ่อยเขาก็เลยมาใช้เป็นศัพท์ทั่วไปแล้วว่า
อืม
jet lag นะครับนั่นก็คือเป็นอาการที่เพิ่งลงจากเครื่องบินและยังปรับตัวไม่ได้ยังเหนื่อยอยู่จากการเดินทางและยังปรับเปลี่ยนเวลาไม่ทันเพื่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็คงจะได้ ความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็คงจะพอนึกภาพออก ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ เดินทางมาเยี่ยมเรา หรือว่ามาหาเราที่เมืองไทยและเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเวลาที่เขาง่วงนอน เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นว่าอ๋อมันมี time zone ที่ไม่เท่ากันแบบนี้นี่เองค่ะ
ถูกต้องครับ และการที่คุณผู้ชมได้รู้เรื่อง Mean Time นะครับคุณผู้ชมก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมแต่ละประเทศนะฮะมีเวลาที่ไม่เหมือนกัน และทำไมบางประเทศเร็วกว่าเรา บางประเทศช้ากว่าเรานะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะไป พบกับน้องออยนะคะ
ครับไปพบกับช่วง Zoom English กันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยและช่วง Zoom English ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ประตู ASEAN ด้วยกันนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะพูดก็คือเรื่องการสอบถามเวลานั่นเอง บางครั้งเนี่ยนะคะเราเดินทางไปยังประเทศสมาชิกหรือว่า ไปไหนๆแล้วลืมพกนาฬิกาข้อมือเคยเป็นไหมคะ นะคะ เราสามารถสอบถามเวลาได้ค่ะนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ What time is it นะคะ What time is it เป็นประโยคง่ายๆในการสอบถามนะคะ ทีละคำนะคะ what ก็หมายถึงอะไรค่ะนะคะ time time คือเวลานะคะ และ is it is it ก็คือ มันคือนะคะ รวมกันค่ะ What time is it นะคะ ก็หมายถึงว่าเวลานี้มันคือเวลาอะไรเหรอคะ หรือว่านอกจากนี้นะคะ เราอาจจะสอบถามได้อีกแบบหนึ่งค่ะ โดยการพูดว่า What is the time please? What is the time please? นะคะ ซึ่งเติมคำว่า please เข้าไปใช่ไหมคะทำให้มันมีความ smooth แล้วก็ สุภาพมากขึ้นนะคะ ซึ่งคำแปลเนี่ยก็เหมือนกับประโยคแรกที่ออยได้พูดไปเลยนะคะ แล้วเวลาที่ตอบเนี่ยนะคะ ก็ จะตอบด้วยขึ้นคำว่า it's นะคะ it's และตามด้วยตัวเลขที่เป็นเวลานั้นๆค่ะ เช่น it's 10:30 it's 10:30 นะคะ ก็หมายถึงว่า เวลานี้คือเวลา 10นาฬิกา30 นาทีค่ะนะคะ 10 ก็คือ 10 ใช่ไหมคะ and 30 30 ก็คือ 30 ค่ะ เราพูดชั่วโมงก่อนนะคะ คือระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาที เพราะฉะนั้นก็ถึงเป็น it's 10:30 โดยนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาทราบว่าเป็นเวลาเช้า ก็คือก่อนเที่ยงเนี่ยนะคะ ใส่ AM เข้าไปตอนสุดท้ายค่ะนะคะ เช่น it's 10:30 a.m. นะคะ ก็คือ 10นาฬิกา30 นาที หรือว่าถ้าเราต้องการให้ทราบว่าเป็นตอนหลังเที่ยงนะคะ คือตอนเย็นนะคะ ก็เช่น it's 9:20 p.m. it's 9:20 p.m. ซึ่งหมายถึงเวลา 3ทุ่ม 20 นาทีนั่นเองค่ะนะคะ เอาละค่ะ นอกจากที่เราจะสามารถสอบถามเวลาแล้วก็ตอบได้แล้วเนี่ย นะคะแล้วก็เราก็ยังจะสามารถสอบถามได้อีกว่า เขาจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ใช่ไหมคะคำว่านานแค่ไหนนะคะ เช่นเอ้ยเพื่อนประเทศต่างๆเนี่ยต้องการอยู่ประเทศไทยนานแค่ไหน ภาษาอังกฤษก็คือ How long are you going to stay in Thailand? How long are you going to stay in Thailand? ยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดแยกทีละคำให้เข้าใจกันง่าย ๆนะคะคำว่า how long how long แปลว่านานแค่ไหนค่ะ นานเท่าไหร่นะคะ อันที่สองนะคะ ต่อมา going to going to หมายถึงจะนะคะคำว่า going to เนี่ยหมายถึงจะนะคะ แล้วก็ stay stay หมายถึงอยู่หรือว่าอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ in Thailand in Thailand ก็คือในประเทศไทย รวมประโยคอีกทีนะคะ How long are you going to stay in Thailand? คุณตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่ประเทศไทยเนี่ยนะคะ นานแค่ไหนคะนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยนะคะ2สัปดาห์ 3 เดือน 4 ปีเป็นต้นนะคะ ถ้า 2 สัปดาห์ก็คือ 2 weeks ตอบแบบนี้ได้เลยนะคะว่า 2 weeks 2 สัปดาห์หรือว่า 2 อาทิตย์นะคะ หรือว่านานกว่านั้นหน่อยหนึ่ง3 เดือน3 เดือนก็ตอบว่า 3 months 3 months อย่าลืมเติม s ที่ weeks และ months นะคะ ถ้ามันมากกว่า 1 เพราะว่าเป็นพหูพจน์แล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะเราทราบแล้วว่าการสอบถามว่าจะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนานแค่ไหนเนี่ยใช้ประโยคอย่างไร แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีเราติดต่อกับเพื่อนต่างชาติทางไหนคะ ออนไลน์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่สามารถใช้ถามได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้สมมุติเราแชทกับเพื่อนหรือว่าคุยกับเพื่อนทางโปรแกรมต่างๆออนไลน์เนี่ยรูปประโยคก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ How long are you going to be online? How long are you going to be online? นะคะ ซึ่งก็หมายความว่าคุณเนี่ยจะออนไลน์ต่ออีกนานแค่ไหน เป็นระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ ซึ่งคำตอบเนี่ยก็คงจะไม่ยาวเหมือนกับการอยู่ประเทศไทยของเพื่อนเราถูกไหมคะ ก็อาจจะเป็น 1 ชั่วโมง หรือ one hour one hour นะคะ โดยคำว่า hour hour ก็คือชั่วโมงค่ะ อย่าเติม s นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่หนึ่งเดียวนะคะ หรือว่าสั้นกว่านั้นค่ะ 5 นาที ภาษาอังกฤษก็คือ 5 minutes 5 minutes นะคะ คือเออเดี๋ยวฉันจะอยู่ต่ออีก 5 นาที หรือว่าเขากำลังจะออฟไลน์นะคะ หรือเขากำลังจะออฟไลน์เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าอีก 20 วินาทีเท่านั้นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ 20 seconds 20 seconds โดย seconds ก็คือวินาทีนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย หรือถ้าเราเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆ ว่าเราจะอยู่ต่ออีกนานแค่ไหน เราก็อาจจะตอบเข้าไปว่า not long not long ซึ่งหมายถึงว่าไม่น่าจะนานอะไม่นานนะ หรือว่า I'm not sure I'm not sure ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม เรื่องการสอบถามแล้วก็การตอบเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะ เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จำเป็นจริง ๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะกลับไปฝึกฝนนะคะคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลย ฝึกฝนแล้วก็ ใช้ให้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มาพบกับออยได้ใหม่นะคะ ครั้งหน้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะครับ ยังอยู่กับพวกเรานะฮะยังไม่ได้ไปไหน และก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเวลาด้วยแปลว่าน้องออยอยู่ในภูมิภาคใกล้ๆเราแน่นอนที่มีเวลา GMT เหมือนกันนะครับ และเป็นประจำนะครับน้องออยก็นำเสนอคำศัพท์ดีๆ แล้วก็รูปประโยคในการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเป็นประจำครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะพันก็ได้ เราสองคนนะคะก็ได้พูดกันเสมอๆนะคะในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเราอยากจะให้ทุกท่านนั้นมีกำลังใจนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าเป็นภาษาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้กันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม ถูกต้องนะ ครับซึ่งภาษาอังกฤษนะครับสำคัญมากๆเลยในประชาคม ASEAN เพราะว่าจะเป็นภาษากลาง แต่พูดไปไกลกว่านั้นนะครับภาษาอังกฤษก็เป็นภาษากลางของทั่วโลกด้วยนะ ซึ่งเราควรที่จะเรียนรู้ไว้นะครับพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างคุณพันช์นะครับก็ไม่เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติใช่ไหมครับคุณพันช์ลองบอกทุกๆคนซิว่าคุณพันช์ฝึกยังไงที่จะเก่งขนาดนี้ครับ
ค่ะสำหรับตัวพันเองนะคะพันก็เรียนในโรงเรียนประถมที่เป็นโรงเรียนไทย
อืมถูกต้อง
แล้วก็โรงเรียนมัธยมที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลไทย
ครับ
แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยไทยปกติ ไม่มีหลักสูตรนานาชาติแต่อย่างใดนะคะ
อืม ครับ
สิ่งที่พันใช้ประโยชน์จากการเรียนภาษาอังกฤษก็คือสื่อต่างๆอย่างเช่นการดูรายการแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม อื
รายการสอนภาษาอังกฤษนะคะ
ม
แล้วก็รวมถึงการถามสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่เราไม่รู้ไม่ได้แปลว่าเราไม่ฉลาด แต่ว่าเป็นแค่สิ่งที่เราไม่รู้เท่านั้น
ถูกต้อง
ฉะนั้นอย่าอายในการถามภาษาอังกฤษที่เราอยากจะทราบแล้วก็ยังไม่รู้ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าคุณพันช์นะครับสามารถเก่งอย่างนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็เรียนรู้ได้เลยว่าการเรียนและการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนนะครับ เราสามารถทำที่ไหนก็ได้ในการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรา ไปไหนก็สังเกตป้ายแล้วก็ลองสะกดดูนะครับ หรือดูหนังแล้วเป็นซาวด์แทร็กแล้วก็พยายามแปลเป็นภาษาไทยให้ได้ แล้วก็ฟังสำเนียงจากเขาอย่างเช่น hey you หรือว่า what are you doing นะฮะฟังสำเนียงจากเขาแล้วพยายาม mimic mimic ก็คือเลียนแบบนะครับ และคุณผู้ชมก็จะสามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ และพัฒนาสำเนียงให้เก่งเหมือนพวกเราได้นะครับ เราเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมสู้ๆต่อไป เรายังเหลือเวลาอีก 2 ปีก่อนที่ประเทศไทยจะเปิดก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN ครับ ต้องบอกเลยนะ 2 ปีเวลาเหลือเฟือครับคุณพันช์เหลือเฟือเวลาเหลือเฟือ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ขออนุญาต confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้
อืม
ทักษะการเลียนแบบจากภาพยนตร์นะคะ เพื่อที่จะออกสำเนียงแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาค่ะ
ครับและพูดถึงเรื่องเวลานะครับ รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ สามารถพบกับผมทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ และก็
ดิฉันพันชีพันชิตาเมฆทิพาชัยค่ะ
กับรายการ English for ASEAN ได้ใหม่ในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
English for ASEAN
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ